สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอแล้วนะครับกับรายการ เอ็ม ที วี Blah Blah Bar by Smirnoff
ใช่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวมากมายนะครับที่น่าสนใจนะครับมีจดหมายเข้ามาหลายฉบับนะฮะจดหมาย
แอบดีใจนะ
เออ
เป็นอีเมลเลยกันครับเจ
เออใช่พี่
ตอนนี้เริ่มที่จะสะสมแฟนคลับแล้วครับหลังจากที่ไม่มีใครดูรายการมาหลายเดือนนะฮะตอนนี้ดีใจมากเลยไปไหนก็เริ่มมีใครทักแล้วนะ
ดีใจ
รายการพี่ภูมิพี่เจเนี่ยจริงๆเลยนะคะโอ้ภูมิใจมากเลยขอบคุณครับ
คือคือผมเจอศิลปินแล้วพี่เดี๋ยวนี้นะเขาบอกว่าเออเขาจะต้องกลับบ้านทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสเพื่อดูรายการนี้เลยนะเขาบอกโหพวกพี่นี่เออรายการนี้มันผ่านกมวได้ไงวะ
เออ เออ จริงอ่ะ มันแรงได้ใจนะครับก็เป็นว่าขอบคุณกันแล้วกันนะครับไม่รู้จะด่าหรือชมเนี่ยขอให้ดูเราก็พอใจแล้วนะฮะ
ครับผม ใช่แล้ว
ส่วนวันนี้ไฮไลท์ของเราจะมีอะไรบ้างลองชม เด็กเล้าเนี่ยเขาจะดูเลยนะครับว่าเฮ้ย เท้าใหญ่นะ
เออ
ต้องใหญ่
จริงเหรอ
หรืออีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่อันนี้ชัวร์นะ
เออ
นิ้วใหญ่เนี่ย
เออ
คือใหญ่เคยโดนเป้าหมายจับได้ไหมครับ
ไม่มีค่ะเพราะว่า
ไม่เคยมีเหรอ
ไม่เคยมีค่ะ
มันจะเนียนขนาดนั้นเฉยแล้วแล้วเทคนิคทำยังไงเป็นนักสืบเนี่ยชีวิตมันฟังดูตื่นเต้นนะมันดูเหมือนก็เฮ้ยมันก็สนุกแล้วอาจจะได้ช่วยสถาบันครอบครัวได้ด้วยแต่น้องๆไม่มีใครรู้หรอกว่าเฮ้ยรายได้เขาสตาร์ทที่เท่าไหร่รับเป็นเป็น job หรือเป็นคอมมิชชั่นไอ้เมียน้อยแหละเป็นตัวจ้าง ให้ทำให้สามีกับเมียหลวงเลิกกันเพราะว่าบริษัทเราสามารถ ช่วยให้ คนเลิกกันได้ด้วย
โอ้โหเด็ดนะ
เป็นไง
เด็ดนะ
วันนี้นี่ไม่ธรรมดาเหมือนเดิม
แน่นอนอยู่แล้วนะครับอยู่กับเราสองคนจะมาธรรมดาได้ยังไงนะฮะเพราะว่า
จัดหนักมาเต็ม
พวกเราหล่อแบบพิเศษ
กล้าพูดนะครับ
กล้ามากฮะ
เอาว่าตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าเรากลับมาลุยกันต่อเซ็กซี่ลิงครับ
ใช่แล้วครับ